มากินซี่โครงหมูอบโอ่งกับพืชมีหนามรอบสวนกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูวิธีการทำก่อนเลย ไป ขั้นตอนแรกเรานำซี่โครงลงต้มก่อน จากนั้นนำขึ้นเลย ต้มสุกแค่ประมาณ 50% พอนะครับ ไม่ต้องเปื่อยมาก ทิ้งไว้ให้เย็น จากนั้นนำมาหมักซอสพริกไทยดำครับผม นี่ เทลงไปเลย ทาให้ทั่วนะ กลั้วให้ทั่วเลย ต่อไปก็ห่อด้วยกระดาษฟอยล์เลยครับ เรียบร้อย ต่อไปซี่โครงวางเลยครับ ปิดฝา ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังร้อนอยู่เลย โอ้โห หอมมาก ดูความเปื่อยครับเพื่อนๆ โอ้โห ละอุมาก ซี่โครงหมูอบโอ่งกับดอกกุหลาบ <laughs> ดอกกุหลาบบ้านใครไม่รู้ <laughs> ดูฮะ โอ้โห ดูเปื่อยมาก กับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ น้ำจิ้มแจ่วมะขาม มีหนามไม่มีหนามดู จะลองดูฮะ กินได้นะ อื้อหือ อื้อหือ แล้วผ่านปากปุ๊ดเลย <laughs> กรอบๆ ซี่โครงหมูอบโอ่งกับกระบองเพชรสดๆ มา กระบองเพชรบ้านใครไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อยู่ข้างทาง แต่เป็นพวกกันเอง น้ำจิ้มแจ่ว แล้วคือมาดูใกล้ๆ หนามเต็มเลย ไม่รู้กินได้หรือเปล่า โอ้ หนาม อ้า อร่อย แต่มีหนามนิดนึง กินได้ อูฐยังกินได้เลย คนก็ต้องกินได้ <laughs> ซี่โครงหมูอบโอ่งกะหนามไมยราบ มานี่ ของแท้ต้องนี่เนี่ย ไหม เต็บ นี่ หุบ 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 <laughs> กินก่อนละกัน กินซี่โครงก่อน โอ้ย แบบเปื่อยๆ เลย เด็ดก่อน มันต้องเด็ด เดี๋ยวมันไม่สด มา ล้างก่อนเพื่อนๆ เออ หนามปัก หนามปัก มา กินแล้วเป็นนกแก้วนะ นี่ กินแล้วเป็นนกแก้ว เคยดูหนังไหม ใครรู้แสดงว่าอายุไม่น้อยแล้วนะ <laughs> คอนเทนต์ก็คือคอนเทนต์นะครับ ด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ น้องๆหนูๆที่รับชมอยู่นะครับ ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ อันไหนกินได้ อันไหนกินไม่ได้นะครับ มา แต่เราอะกินได้ตลอด แหม มีเอี่ยวตลอดนะ โอ้โห ของแซ่บอะเนาะ
เดี๋ยวๆๆ โอ้ย ละลายในปากเลยแม่
สุดยอด